สวัสดีจ้า บ้านสวนลุงมนมาทำวิดีโอให้ดูลุงมนกำลังต่อไดน้ำนะจ๊ะลงกับในบ่อน้ำเพื่อที่จะไดขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลงสวนนะจ๊ะ น้ำคือสีเขียวมรกตดีเท่านั้นเธอ <laughs> แต่มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่เน่านะ มันก็ไม่ใช่น้ำเน่านะ แต่แบบ อาจจะเป็นเพราะว่า กิ่งไม้มันลงไปอะเนาะ เศษใบมงใบไม้ เดี๋ยวฝนตกมากระใส่กับคืน มีป่าบอน บุบบับบุบบับ ไม่แสดงว่าน้ำไม่เน่าหรอกค่ะนะ นะ เนาะ ต้นไม้ตายลงเพราะว่าตอนนั้น ฝนตกนะจ๊ะ เราน้ำขึ้นมาจน จนแบบเป็นเดือน เดือนเกือบสองเดือนเนาะเธอเนาะที่น้ำมันขังเนาะ ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวที่อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ย เห็นใบไหมจ๊ะเนี่ยต้นมะพร้าวอยู่ตรงเนี้ยตายเลย ขยะ โอ้โห ขยะลงไป เดี๋ยวค่อยเก็บขึ้น ลุงมนเก็บขึ้นมาน่ะ แล้วก็ต้น ตะโคบ ต้นผักเกษตร แล้วก็ต้นตะโคบ แล้วก็ต้นผักเกษตรก็ ร่วง ตายร่วงลงมาเลยจ้ะ อันนั้นเป็นบันไดที่ ลุงมนซื้อมาใช่นะจ๊ะ เป็นบันได ไม้ไผ่ ที่นี่อยู่บนโบกน้ำมอดมันขึ้น ก็เลยเอามาโยนลงน้ำไว้ แช่น้ำไว้ โอ้โอ้ระวัง เสร็จแล้วติ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ไดน้ำของเราก็ นั่นลงมา เหนื่อยไหมจ๊ะ
สองสามเสียบ
<laughs> โอ้ยบ้านก็ลูกบ่ทันได้ทำความสะอาด
ไปเอาสายไฟมาให้
โอ้ย